เออ จั่งซี้ไค จั่งซี้ไคอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ให้มืดตื้อๆเลย มืดตื้อๆ ป้าเดือนมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ป้าเดือนสิบอกกันให้ฟังเด้อพี่น้อง มิจฉาชีพมาใหม่ เขาสิเอารูปของพี่น้องกับรูปเขานั่นบวกกันพ่วงกัน แล้วก็โทรมาหาเฮา เวลาเฮารับสายไปปั๊บนี่ เฮาก็นึกว่าเป็นพี่น้องเฮาเนาะ เป็นสายของพี่น้องเฮา เป็นรูปพี่น้องเฮา บัดเวลาเฮาอันนั้นเข้าไป เขาสิบอกว่าเข้าร่วมพะนะ พวกมิจฉาชีพ กลายเป็นรูปเขาเด้งออกมา นั่นละ มาใหม่แล้วเด้พี่น้อง พวกมิจฉาชีพ เขาฉลาด เขาเอารูปพี่น้องเฮานั่น เขาไปทับรูปเขา เขาเฮ็ดเป็นนั่น เขาเอิ้นนั่น พวกมิจฉาชีพเขาเฮ็ดเป็นเนาะ มื้อวานนี่ป้าเดือนโดน ป้าเดือนก็นึกว่าพี่น้องป้าเดือนโทรมา เขาฉลาดคักหลาย เขาเอา พอเฮากด ไปนึกว่าพี่น้องโทรมา ผู้เขาเลี้ยงหลานให้เนาะ ก็เลยกดรับ พอกดรับแล้ว กลายเป็นบอกเฮาเข้าร่วมพะนะ อย่าหลงไปกดรับเด้อพี่น้อง บ่ได้แท้ มาแปลกๆ มาใหม่ๆ เขาเอิ้นไซเบอร์ติ เขาเอิ้นพวกโซเชียล ซุมมัน พวกมิจฉาชีพเขาหัวดี เขาเฮ็ดมาหลายรูปแบบพี่น้อง เฮาตามก็สิบ่ทัน อันนี้ก็คือกันน่ะ ก็สิหลงกลเขา มื้อวานนี่ก็คือกัน ก็หลงกลเขา บัดพอไปเบิ่งแล้วบ่แม่นซ้ำพี่น้องเอ้ย โดนนั่นพวกมิจฉาชีพเขาเอารูปมาแล้วก็โทรมาแล้วก็บอกให้เฮาเข้าร่วมพะนะ พวกนี้บ่ดีให้ เขาบ่ย้านบาปย้านกรรมพี่น้องเอ้ย เขาเลยเฮ็ดหลายรูปแบบ เลยเอามาเตือนภัยให้พี่น้องเด้อ รูปแบบใหม่พี่น้อง รูปแบบใหม่ ภัยแบบใหม่ ให้เฮาเข้าร่วม จักเข้าร่วมอิหยังบ่จักนำเขา สิได้ไปหาลบออกเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เขารู้จักว่าเฮาติดต่อเนาะ ติดต่อกับผู้เขาเลี้ยงหลานให้เฮาประจำ เขาก็เลยเอาโตเขาไปแอบแฝงอยู่นำ บัดนี้เขาก็เลยถือโอกาสโทรมาหาเฮา โอ้ย พี่น้องเอ้ย บอกให้เฮาเข้าร่วมพะนะ เบิ่ง ตรวจเบิ่งแล้วจั่งค่อยฮู้ว่าพวกมิจฉาชีพโทรมา อันซุมนี้บ่ดีคักฮ้ายเนาะพี่น้อง เฮ็ดหลายรูปแบบฮ้าย เฮ็ดหลายอันหลายแนว เฮ็ดหลายอย่าง บ่ดี บ่ดี เขาบ่ย้านบาปย้านกรรม เลยมาบอกกล่าวเล่าสิบให้พี่น้องเฮาฮู้จัก มาทุกรูปแบบเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ มาแบบการโทรหาเฮา แล้วบัดทีนี้ก็เฮ็ดให้เฮาเข้าร่วม แต่ว่าอันก็บ่เข้าร่วมดอกพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกันน่ะเนาะ เพราะว่าเฮากดรับ เฮากดรับแล้วว่าเข้าร่วมจั่งซี้ เฮาฟ้าวไปลบออกโลดเด้อพี่น้องเอ้ย ฟ้าวไปลบออกโลด เพราะว่าป้าเดือนก็ฮู้เท่าบ่ถึงการณ์คือกัน จั่งค่อยฮู้ว่าเขาเอารูปพี่น้องมาแอบแฝงโทรหาเฮา เลยมาบอกให้พี่น้องฮู้จัก นี่ล่ะพี่น้อง พวกมิจฉาชีพ เขามีหลายรูปแบบ เขามีหลายแนว หลายอัน มาเตือนภัยให้พี่น้องเฮาฮู้จักเนาะ เพราะว่าป้าเดือนก็โดน มื้อวานนี่ล่ะ มื้อวานนี่กำลังโทรอยู่กับเพื่อนป้าเดือนอยู่ โทรอีกเครื่องหนึ่ง อันนี้มิจฉาชีพโทรเข้าอีกเครื่องหนึ่ง จั่งค่อยฮู้จักว่า โอ้ บัดใดแท้ เขาเก่งเนาะพี่น้อง เขาเก่ง เขาหลอกลวงหลายรูปแบบ เฮาหัวบ่ทันเขา ซุมหมู่นี้ เขาสมองใสโพด หากินหลายรูปแบบคัก อันนี้ป้าเดือนก็มาบอกให้พี่น้องเฮาฟังเนาะ เพราะว่าป้าเดือนออกมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง มาอุ่นกับข้าว อุ่นกับข้าวให้นายกิน เลยเอามาเว้าให้พี่น้องเฮาฟัง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อคืนก็บ่ค่อยได้หลับได้นอนพอปานใดดอก มื้อคืนนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย อันแมวอันกวนกันมื้อคืนนี่ แมวอันตัวหนึ่งนี่แง้วๆ อยู่หั่น แมวอันมาแต่ทางใดบุ สามสี่ตัว ฮ้องหลายจนนั่น นายสิบ่ได้หลับได้นอน ก็เลยลุกขึ้นมาไล่แต่แมวเบิดคืนเลยมื้อคืนนี่ เทิงซั่วลงไลฟ์ก็เดิกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดตั้งแต่บ่ได้ลงคลิปซ้ำ ก็เลยมาบอกพี่น้องนี่ล่ะ เพราะว่าอันเตือนภัย พวกมิจฉาชีพมันมาหากินหลายรูปแบบ เขาก็บ่ทำมาหากินแนวอื่นดอก เขาทำมาหากินแบบนี้เนาะ เอาหลอกลวงประชาชน หลอกลวงผู้รู้เท่าบ่ถึงการณ์น่ะ มาหลอกลวง เขาบ่ย้านบาปย้านกรรมดอก คันจับบ่ได้ไล่บ่ทันซุมหมู่นี้ แต่ปานนั้นยัง มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย มีหลายอย่าง มีหลายแนว ก็ให้รอดปลอดภัยเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ อย่าได้ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพบ่ดี เป็นกำลังแรงใจให้ ซ่อยกันป้องกันไว้เด้อพี่น้อง ซ่อยกันป้องกันไว้ กับอันหนึ่งเฮาอย่าเกิดความโลภ คันเฮาโลภมากมันบ่ดี ผู้ใดมาชักชวนอันนั้นอันนี้ก็อย่าไปเฮ็ดนำเขา อันนี้แล้วเฮาหากินง่อมๆแง้มๆตามประสาเฮานี่ล่ะ มันจั่งค่อยดี ได้ห้าก็กินห้า ได้ 10 ก็กิน 10 อดออมเอา อย่าไปอยากได้เป็นร้อยได้พันได้หมื่น บ่มีดอกของฟรีในโลกคุมื้อนี้ คันเหี่ยบ่ตกยางบ่ออกบ่ได้ดอกพี่น้อง ได้สลึงพึงบรรจบให้ครบบาทคือเขาว่านี่ ไป คันบ่เฮ็ดเหี่ยย้อยปักๆ คันบ่ได้เงินคนดอก คือจั่งเฮาเฮ็ดอยู่ยูทูบนี่ล่ะ คันเฮาบ่เฮ็ดสม่ำเสมอก็ยังได้เงินยากอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้มิจฉาชีพมาหลายรูปแบบ ซ่อยกันป้องกันไว้เอา คันผู้ใดอันนั้นก็เตือนภัยกันเด้อพี่น้องเอ้ย บอกต่อๆกันไป เพราะว่ามาหลายรูปแบบ เฮาตามก็สิบ่ทัน แฮ่งอายุเฮาแฮ่งหลายขึ้นนำคุมื้อ เฮาตามโซเชียลบ่ทันดอก เพราะว่าหัวเฮาบ่ไวปานเขาเนาะ เขาหัวหลอกลวงเขาละไว เขาเฮ็ดได้ทุกรูปแบบเอาโลด เขาละบ่ย้านบาปย้านกรรมพี่น้องเอ้ย บาปกรรมบ่มี แม่นสิเว้าอันนั้นกันฮู้เรื่องการบ่ย้านกรรมย้านเวรนำทัน ไต้กระบองนำก้นเด้พี่น้อง มิจฉาชีพ หากินสู่อันสู่แนว หากินแบบง่ายว่าซั่นเถาะ จั่งเฮานี่หากินแบบมันบ่ได้ต้มได้ตั๋วคน ได้ลำบากกากกำ เอาแรงงานเขาแลก เป็นลูกจ้างเขาทำมาหากิน เขาล่ะเก่งทางโซเชียล เขาล่ะหากินแบบง่ายๆแหมพี่น้องเอ้ย อย่าหลงเชื่อง่ายๆเด้อ ผู้ใดมาชักชวนอิหยังก็อย่าไปนำเขา บอกพี่น้องเฮาไว้ ป้องกันทุกรูปแบบเด้อพี่น้องเอ้ย ซ่อยกันป้องกันไว้ ให้บ้านเมืองเฮาบ่ได้ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ จั่งป้าเดือนเคยตกเป็นอันนั้นของเขาแล้ว ป้าเดือนก็เอามาเตือนภัย เพราะว่าป้าเดือนประสบเหตุการณ์กับเจ้าของเบิดซุแนวแล้ว ถูกเขาหลอกเอาเงินก็พ้องกัน ก็ความรู้เท่าบ่ถึงการณ์ บ่แม่นความโลภมากเด้ ความสงสารคน สงสารเขาก็เอาหน้าพี่น้องมาแอบอ้างจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แอบอ้างจั่งซี้ล่ะ ป้าเดือนก็เลยเอามาบอกให้พี่น้องเฮารู้จักเนาะค่ะเนาะ สิได้ป้องกันไว้ เป็นวิทยาทานต่อไป คลิปนี้ป้าเดือนก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทั่วโลก Thank you you so much, my friend. Thank you, thank you. See you next time. ขอบคุณเพื่อนใหม่เด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เอาไว้ติดตามคลิปหน้า ป้าเดือนเฮ็ดกับข้าวอยู่เนาะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวควนกุบกีบอยู่ สิได้เอาไปเสิร์ฟนาย ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน คันมีอันนั้นป้าเดือนก็สิมาบอกกล่าวเล่าสิบอีกเด้อพี่น้องเอ้ย มาเตือนภัย เพราะว่าเจ้าของถืกกับเจ้าของเองนี่ล่ะ จั่งค่อยเอามาเว้าได้ คันบ่ถืกกับเจ้าของเองก็เว้าบ่ได้ดอก เพราะว่าป้าเดือนเคยเสียเงินจากมิจฉาชีพมาหลอกลวงไปเทื่อหนึ่งแล้ว ก็เลยเอามาบอกให้พี่น้องเฮาเฮ็ดไว้สิบ่ได้ตกเป็นเหยื่อของเขาเนาะค่ะเนาะ พากันป้องกันไว้ ป้าเดือนก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอบคุณหลายๆ เอาไว้คลิปหน้าป้าเดือนสิมีหยังก็สิเอามาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ